ป้ายโตเกียวมิวสิกมาตัวนี้ ป้ายป้ายโตเกียวมิวสิกมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเอาโม่ใส่ออกก่อน ป้ายโตเกียวมิวสิกมาแล้ว ป้ายวงมาแล้วครับ ป้ายวงมาแล้วพี่น้อง ป้ายวงโตเกียวมิวสิกมาแล้ว เดี๋ยวให้ดู อันนี้จะป้ายที่ตั้งบนเวที ป้าดคนลุก โตเกียว มิวสิกแบย โตเกียวมิวสิกที่ป้ายตัวนี้ โตเกียวมิวสิกที่ป้ายแล้ว อันนี้มันคือพี่เบนพี่เบน เบนใช่ปะ สั่งเสื้อได้ที่ไหนคะสั่ง เสื้อตัวไหนครับไม่มีหลายตัว แต่ว่าคันเสื้อตัวเกียวสร้างที่รีสอร์ทสปอร์ตเลย โตเกียวมิวสิก มันถือใจตัวพี่น้องเส้นอันโลตัสอยู่ข้างกัน โลตัสอยู่ข้างออฟฟิศมันมันเลยดูมันเลยถูกใจเด็กๆหน่อยไง โลตัสอยู่นี่เมีย ออฟฟิศอยู่นี่เมียเนี่ยตัวเกียวเนี่ย โตเกียวมิวสิก โลตัสโกเฟส <laughs> มันได้จริงๆนะ <laughs> มันได้จริงปตทอยู่นู่น <coughs> เซเว่นอยู่นี่ แต่เป็นยังเด็กไหนมันก็ไม่อยากกลับบ้านก็นอก เซเว่นอยู่นี่ นี่เซเว่น ร้านตัดผมอู่ซ่อมรถอยู่นี่หมดทุกอย่าง พี่นี่ว่าสุยางเลย ว่าอยากไปยังโคตรดอกยันจะสงสาร ห่อน อาริตาจังมาพ่อหน่อยเร็ว เสร็จแล้วเหรอคะ สวยมากไหนดูสิ หูย ใครแต่งตัวให้เนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนหรือยัง อืม บางทีหลับพี่น้อง ใครทำผมให้หนูเนี่ย ใครทำคะ ใคร ติ๊กสวยเหรอ ใครล่ะ โกกิโอ้ยโกกิเฮ็ดผมให้ มาพี่น้องมา มากินข้าวกันวันนี้เฮ้าทุกคนมื้อนี้สินำเสนอเมนูเอียง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอเคครับมากินส้มตำกันในตาไปตรงข้างหลังเลยค่ะลูก มีกูอีนางมาเฮ้า นี่ไงมีโซฟาน้อยอยู่ แจ้งป่ะพี่น้อง แจ้งสว่างป่ะ บัวว่าสันลูกใครว่า แจ้งสว่างป่ะจ้า แจ้งสว่างบจ้า มาจ้า อึ๊บโอเค
อันนี้แจ้ง
อะไรแจ้งสว่าง ฮะ โอเคได้น้องเบนซ์ได้ เห็นอยู่ขอไปนิดนึงก่อนนะ โอเค นายตาจะตามส้มตำเฉพาะใช่ไหมคะ
ใส่
ชุดลาย
ชิอูชา
เอลชา โอ้ย
มีบอด้วย เลยเข้ามาแบบนี้เลย
ตำมะฮุงจ้า มาตำมะฮุงเฉพาะหน่อยเร็ว
ปีปีพ่อ
วันว่างๆตำส้มตำกับคุณลูก ตำเฉพาะลุกขึ้นลุกขึ้นดิ อย่างเนี้ยนี่ ป๊าบ